สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงศุภานัน วงศ์เสริมสิน แพทย์ประจำบ้านสาขาเวชศาสตร์ครอบครัว โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา จะนำเสนอโครงการเรื่อง อาหารสำหรับผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงและผู้ป่วยเบาหวาน ในหัวข้อการอ่านฉลากโภชนาการค่ะ ฉลากโภชนาการคืออะไร ฉลากโภชนาการ คือฉลากอาหารที่มีการแสดงข้อมูลโภชนาการ ซึ่งมีการระบุชนิดและปริมาณสารอาหารของอาหารนั้นในกรอบสี่เหลี่ยม เรียกว่ากรอบข้อมูลโภชนาการ ซึ่งกรอบข้อมูลโภชนาการนี้มักปรากฏอยู่ด้านหลัง หรือด้านข้างของบรรจุภัณฑ์ ซึ่งจะเป็นข้อมูลให้ผู้บริโภค สามารถเลือกบริโภคได้ตามภาวะโภชนาการของแต่ละบุคคล ช่วยให้ได้รับสารอาหารตามต้องการ มีประโยชน์ต่อทั้งในผู้ใส่ใจสุขภาพ และผู้ป่วยที่ต้องควบคุมอาหารบางประเภท เช่นผู้ป่วยโรคเบาหวานหรือผู้ป่วยโรคไต ชนิดของฉลากโภชนาการ ฉลากโภชนาการแบบเต็ม แสดงปริมาณสารอาหารสำคัญที่ควรทราบ สิบห้า รายการ สามารถจัดวางทั้งรูปแบบแนวตั้งและแนวขวางตามรูปแบบของบรรจุภัณฑ์ ฉลากโภชนาการแบบย่อ แสดงปริมาณสารอาหาร แปด รายการจาก สิบห้า รายการ เนื่องด้วยบางรายการมีปริมาณน้อยมาก จนถือว่าเป็นศูนย์ จึงไม่จำเป็นต้องแสดงให้เต็มรูปแบบฉลากโภชนาการ แต่ต้องแสดงรายการบังคับได้แก่ พลังงาน ไขมัน โปรตีน คาร์โบไฮเดรต น้ำตาล และโซเดียม การอ่านฉลากโภชนาการ ฉลากโภชนาการประกอบด้วย สาม ส่วน ส่วนที่หนึ่ง แสดงหนึ่งหน่วยบริโภคและจำนวนหน่วยบริโภคต่อถุง หนึ่งหน่วยบริโภค ครึ่งซองหรือ สามสิบ กรัม หมายถึง ถ้ารับประทานครึ่งซองจะได้คุณค่าทางโภชนาการตามฉลาก จำนวนหน่วยบริโภคต่อถุง ประมาณ สอง หมายถึง หนึ่งถุงนี้มี สอง หน่วยบริโภค ส่วนที่สอง คุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งหน่วยบริโภค พลังงานทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่ หมายถึง ถ้ารับประทานครึ่งซอง จะได้พลังงาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่ เป็นพลังงานที่มาจากไขมัน เก้าสิบ กิโลแคลอรี่ ส่วนที่สาม ปริมาณสารอาหารต่อหนึ่งหน่วยบริโภค และร้อยละของปริมาณที่แนะนำต่อวัน ฉลากโภชนาการแบบ จี ดี เอ อาจเรียกง่ายๆว่า ฉลากหวานมันเค็ม จะปรากฏบนบรรจุภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปพร้อมรับประทาน โดยนำข้อมูลของสารอาหาร สี่ ชนิดคือ พลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียม มาแสดงให้ผู้บริโภคเห็นได้ชัดเจนและอ่านง่าย โดยบังคับให้อาหารสำเร็จรูปพร้อมทานต้องแสดงฉลากนี้ ได้แก่ กลุ่มอาหารขบเคี้ยว ช็อกโกแลต ผลิตภัณฑ์ขนมอบ อาหารกึ่งสำเร็จรูป อาหารแช่แข็ง การอ่านฉลาก จี ดี เอ ประกอบด้วย ส่วนที่หนึ่ง แสดงคุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งบรรจุภัณฑ์ ส่วนที่สอง แสดงจำนวนครั้งที่แนะนำให้รับประทานต่อหนึ่งบรรจุภัณฑ์ ส่วนที่สาม แสดงปริมาณพลังงาน น้ำตาล ไขมัน โซเดียมต่อหนึ่งบรรจุภัณฑ์ ส่วนที่สี่ แสดงค่าพลังงาน น้ำตาล ไขมัน โซเดียม เป็นร้อยละของปริมาณสูงสุดที่บริโภคได้ต่อวัน ตัวอย่างการอ่านข้อมูลโภชนาการ จากรูปตัวอย่างหากรับประทานขนมอบกรอบหนึ่งถุง จะได้รับพลังงาน สี่ร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ ข้อความคุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งถุง ควรแบ่งกินสามครั้ง หมายถึงถ้าแบ่งกินหนึ่งครั้ง จะได้รับพลังงาน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ โดยในถุงขนมนี้มีน้ำตาล หก กรัม คิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณสูงสุดที่บริโภคได้ต่อวัน มีไขมัน ยี่สิบเอ็ด กรัม คิดเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณสูงสุดที่บริโภคได้ต่อวัน มีโซเดียม เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม คิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณสูงสุดที่บริโภคได้ต่อวัน โดยข้อควรรู้คือ ในหนึ่งวัน เราควรรับประทานพลังงานไม่เกิน สองพัน กิโลแคลอรี่ น้ำตาลไม่เกิน หกสิบห้า กรัม ไขมันไม่เกิน หกสิบห้า กรัม และโซเดียมไม่ควรเกิน สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัม สัญลักษณ์โภชนาการทางเลือกสุขภาพ เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงว่าผลิตภัณฑ์อาหารนั้นได้ผ่านเกณฑ์การพิจารณาแล้วว่า มีปริมาณน้ำตาล ไขมัน และโซเดียมที่เหมาะสม มีการลดหวานมันเค็ม อันเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โดยอาหารที่มีสัญลักษณ์นี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป การเลือกอาหารที่มีสัญลักษณ์นี้จะช่วยให้ได้อาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับในกลุ่มเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตาม ควรเลือกบริโภคอาหารอย่างพอดี ปริมาณที่เหมาะสม เพราะหากบริโภคในปริมาณที่มากเกินไป อาจทำให้ได้รับน้ำตาล ไขมัน โซเดียม เกินความต้องการอยู่ดี เพื่อสุขภาพที่ดีและห่างไกลจากโรคค่ะ ขอบคุณค่ะ